ทางครม.เนี่ยเขาก็ได้อนุมัติมาแล้วเป็นการขยายระยะเวลาลดส่วนลดราคาก๊าซ LPG นะครับสำหรับร้านค้าหาบเร่แผงลอยอาหารที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่เกินหนึ่งร้อยบาทต่อรายต่อเดือนครับล่าสุดเนี่ยคือมันจะจบที่เดือนกันยายน
อืม ครับ อืม
ทีนี้เขาเลยขยายต่อออกไปอีกขยายต่อตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมครับ
ก็คืออีกสามเดือนจนสิ้นปี
ใช่ครับ
นะครับ
ซึ่งตรงนี้ก็คือกลุ่มเป้าหมายก็อย่างที่ทราบกันก็จะเป็นผู้มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐร้านค้าหาบเร่แผงลอยอาหารซึ่งคาดว่าจะมีผู้ใช้สิทธิ์ลดค่าก๊าซหุงต้มนี่ประมาณห้าล้านห้าแสนรายกันเลย
ห้าล้านห้าแสนรายนะครับอันนี้คือเรื่องของราคาก๊าซ
ครับ ก๊าซใช่
แอล พีจี
แอล พี จี ครับ
ทีนี้ไปดูกันที่เรื่องของน้ำมันกันบ้างครับครม.เห็นชอบในการต่ออายุการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลงนะครับลิตรละห้าบาทออกไปอีกสองเดือนจริงๆเนี่ยก็คือจะหมดในวันที่ยี่สิบกันยา
อ่า อ่าครับ ครับ กันยาใช่ครับ
ก็เลยต่อไปอีกสองเดือนนะครับไปถึงเดือนพฤศจิกายนตรงนี้นะครับเป็นการคุมไม่ให้ราคาน้ำมันที่ใช้ในการขนส่งเนี่ยมันสูงเกินไป
ครับ ครับ
เพราะถ้ามันสูงเนี่ยจะส่งผลถึงเรื่องของราคาสินค้าข้าวของ
อ่า
จะเพิ่มสูงเหมือนกันนะครับผมก็เป็นการขยายนะครับผมไปถึงวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนเหมือนกันนะครับผมอันนี้คือเรื่องของน้ำมัน
ครับ ครับตรงนี้ น้ำมันใช่ครับ
อ่าฮะทีนี้ไปที่เรื่องของไฟฟ้ากันบ้าง
ไฟฟ้ากันบ้างครับคือล่าสุดเนี่ยก็จะมีมาตรการช่วยเหลือเหมือนกันคือเป็นการช่วยเหลือในส่วนของค่าไฟฟ้าในกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านที่อยู่อาศัยซึ่งใช้ไฟไม่เกินห้าร้อยหน่วยต่อเดือนนะครับเป็นระยะเวลาสี่เดือนครับตั้งแต่เดือนกันยายนนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีเลยเดือนธันวาคมนะครับเพื่อบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนรายละเอียดก็คือในกลุ่มแรกคือกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนครับซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางนี่คือกลุ่มแรกนะครับจะได้รับส่วนลดค่า
อืม ครับ ครับ
เอฟ ที จำนวน เก้าสิบสองจุดสี่ สตางค์ต่อหน่วยครับ
ครับ
ส่วนกลุ่มที่สองจะเป็นกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าระหว่าง สามร้อยหนึ่งถึงห้าร้อย หน่วยต่อเดือน
ครับ
ซึ่งเป็นชนชั้นกลางครับตรงนี้เนี่ยจะได้รับส่วนลดจากการเพิ่มขึ้นของค่า เอฟ ที ร้อยละเจ็ดสิบห้าจำนวน ห้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ สตางค์ต่อหน่วยครับ
อืม
อ่าและในกลุ่มที่สามครับจะเป็นกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าระหว่าง สามร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึง สี่ร้อย หน่วยก็จะได้รับส่วนลดค่า เอฟ ที ร้อยละสี่สิบห้าก็คือจำนวน สามสิบจุดเก้าศูนย์ สตางค์ต่อหน่วยต่อเดือนครับและในกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่สี่ครับจะเป็นผู้ใช้ไฟฟ้าระหว่าง สี่ร้อยหนึ่ง ถึง ห้าร้อย หน่วยครับก็จะได้รับส่วนลดค่า เอฟ ที ร้อยละสิบห้าคือจำนวนประมาณอ่า สิบจุดสามศูนย์ สตางค์ต่อหน่วย
อืม
ซึ่งคาดว่าจะใช้งบประมาณทั้งหมดในการช่วยเหลือในส่วนนี้ประมาณที่ เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กว่าล้านบาทนะครับ
ครับผม
ทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่ายสองโมง ทางเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เร็วไวเข้าใจง่าย สวทขอบอก